สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน คุณอยู่กับผม คุณอยู่กับชูบีเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม อาร์ วี เหมือนเดิมทุกวันทุกคลิปเลยนะครับ แต่วันนี้ที่ผมกลับมาเล่น gildur เหมือนคลิปคลิปก่อนหน้านี้ คลิปไหนจะไม่ได้ครับ แต่คลิปก่อนหน้านี้ เพราะว่าผมจะมาผมจะมารีวิว gildur แบบใช้ Holy Thunder นะครับ แล้วไม่ใช่เพียงแค่เท่านั้น คราวนี้ผมจะเอาเป็น gildur แบบสายโหด damage ล้วนอย่างเดียวครับ ยิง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 ทีตายตายกันเละเทะเลยนะครับ เป้าหมายของผมในวันนี้คือบัตเตอร์ไฟกับวูกงครับ เพราะนะ เพราะนะบัตเตอร์ไฟกับวูกงอ่ะเป็นป่าที่เก่งใน rank Platinum มากๆเลยนะครับ rank Diamond ด้วย เอาคิวเล่น ผมจะอัพเป็นท่าสองนำหมดนะครับ ท่าสองบอกเลยเป็นท่าสำหรับคนที่ชอบเล่นแบบตอดเข้าป้อม ผมว่าผมเอารองเท้าลด cooldown ก่อน ตูม ท่านี้แรงมาก เอาคิวเลน อย่าบอกนะว่านายคิดที่จะ เอ เอฟ เค อืม เออ เออโดยสามทีมิโลนะครับมากังก้านั่นมันมากังก้าเลยท่าโอมิม เอ้ย เอาไหมเรามีโล่อยู่ เอาทำไมไม่มีโล่อะอ๋อ มันดัดตัดเลือดได้ โหแสบจริงๆมันกังก้า ยิงผิดครับท่านผู้ชม โทษครับท่านผู้ชม ผมว่าเราไปป่าดีกว่า ตื้อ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 โอ้โห ไม่มีเลยครับ จะไปตีคีบก็ไม่ได้ เออ ให้มันกันกล้าคิดว่าเราไม่อยู่ครับ แต่แต่ผมบอกอยากให้เราเลเวลสองเลย ปูบ อืม เลเวลสองครับ จะได้ไม่โดนมากังก้ารังแก ได้ลัดช็อตไปดิมาไม่มากังก้า โอ้โห มากังก้าเอา หืม กา อืม ช่วยเราหน่อยในธัญญาเราบวกกับมันไม่ไหวแล้วอ่ะเราแตกครับตาเนี่ยโอเค จี จี เอายังไม่ตายอีกเหรอ แต่ไม่ตายก็ดีนะครับ โอ้ย รู้สึกมันกล้าพิษพิษมันจะแรงมากๆเลยนะครับ ส่วนใครที่มาดูคลิป gildur แต่อยากเล่นมากังก้าไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะครับ สำหรับคลิปสอน รีวิว skin กระทาอมยิ้มแล้วก็ไม่ใช่แค่รีวิว skin นะครับสอนวิธีเล่นด้วย เออเออพยายามผลักเข้าป้อมนะครับเหมือนคลิปลาสนะครับเหมือนคลิปของลาสที่กำลังจะลงในเร็วๆนี้ครับ ได้แล้วครับรองเท้ารถคูดาว แต่เราไม่ต้องไปแย่งป่านะครับเดี๋ยวโดนว่าอีก โดนว่าประจำเลยครับเรื่องแย่งป่าผมรำคาญมาก โดนด่าเรื่องแย่งป่าทุกเกือบทุกคลิปเลยนะครับ ผมรำคาญพวกป่ามากเลยนะครับ เอาคิวเลน นายมาแล้วเหรออ๋อส่วนคิวเลน reconnect เราจะยิงใส่มากังก้า อืมเอาคีบบังอ่ะเสียดายครับท่านผู้ชมคีบเดินบังมากังก้าถ้าคีบไม่บังบอกเลยครับมากังก้ามากังก้าต้องต้อง เอ เอฟ เค แน่นอน เอาคีบบังอีกแล้วโอ้ย ช่างอนาถจริงๆคีบบังตลอด ไม่มีคีบบังมากังนะ กดยันไว้เลยครับอันติ อันติหมดเมื่อไหร่ค่อยหนีนะครับ อืมเอาไหม อันนี้บวกไม่ได้นะครับแต่ ดีมากอันเลนสวยเพื่อน อืม สวยเพื่อนเอ้ย อันนี้เอาโล่ก่อนนะครับ เขาบอกว่า gildur มากับผมได้ไหมครับโอเค อ่ะเทลชวนให้เรามาที่นี่ผมไม่ค่อยอยากมาหรอกเดี๋ยวโดนยามอีกแต่ไม่เป็นไรครับอ่ะเรามาแล้ว เฮ้ยผมจะทำเพื่ออะไรเนี่ย เทลอานัส อือเอ้ยเอาไหมตายคู่เลยดีกว่า โอ้ยตายคู่แล้วครับเสียดายจังเลยอุทาร่าแรงนะอเลนอเลนอเลนสตาร์เบิร์สตีไม่ได้ครับโดนล็อกหนักเกินสตาร์เบิร์สตีไม่ไหวครับอเลนแต่โชคดีคิวเลนมาเสริมก่อนครับแล้วกงทีมเขามาเสริมบ้างโอ้โหย โอ้ยกงลิงมันหนีโอ้ยสุดท้ายตายกันเพียบเลยครับสุดท้ายเหลือแต่คิวเลนอย่างเดียวที่มีชีวิตรอดที่เหลือตายหมดแล้วทั้งทั้งเทลทั้งผมอะไรตายหมดเลย มากับเทลเอ๊ะแล้วอย่าบอกนะว่าพาทุกคนมาเล่นนี้หมดเลยใช่ไหมเนี่ยเทวนาส เออ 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 ต่อยไปครับมัดพระ เจ้าตูมหกร้อย ถือว่าแรงนะครับ ว้ายผมทำอะไรของผมเนี่ย หนีก่อนครับมัดพระเจ้าหมดแล้ว ไม่โดนเลยครับโดนแต่ศพไว้เพื่อนเราขอโทษ อย่าหาเรื่องใส่ตัวเลยครับลาก่อนครับท่านผู้ชมเราจะคอยซุ่มในนี้นะ มัดพระเจ้า yes ผมจะไม่ยอมให้ป้อมนี้ถูกทำลายอย่างง่ายดายตูมโอ้ ครับดีมากๆเลยครับ ที่ผมไม่รีวิว gildur เซตลด cooldown เพราะ gildur เซตลด cooldown ใช้ item เหมือนอเลสเตอร์เซตลด cooldown นะครับคลิปที่ดังที่สุด ในของช่องนี้ก็คือมาอเลสเตอร์เซตลด cooldown นะครับคลิปนั้นเนี่ยใช้ของมันกิว gildur ใช้ของมันคลิปนั้นนะครับถ้าจะเล่นสายลด cooldown แต่นี่ผมบอกผมบอกเลยผมเอาสาย damage ล้วนนะครับลดลดคูดงลด cooldown ไม่ต้องเอาแล้วครับ ผมเตรียมมัดพระเจ้าไว้แล้วครับ โอ้ยได้หนึ่งกิวเฉยเพื่อน โทษทีเราไม่ได้อยากจะแย่ง ติง โอ้โหดูนี่สิครับท่านผู้ชม gildur ก็หมัดพระเจ้าแรงนะครับอันนี้ gildur คลิป gildur part สองแล้วนะครับเออหมัดพระเจ้าแรง จริงนะครับ เอ้ยโอ้ยผมยิงมั่วโดนเฉย เดี๋ยวผมไปยันมันให้เทลเดี๋ยวเดี๋ยวเรายันให้ อู้หมัดพระเจ้าเอาไหมใครอยากมาบวกกับเรา บอกกันดีๆก็ได้นะผมยิงมั่วยังโดนอีก ยันยันไว้ยิงเลย เทวอนัทยิงเลย เอาไหม assassin เก่งๆก็ บอกใครบอกว่า assassin เก่งๆอย่างคุณจะแพ้ผมเอาเทลอุตส่าห์อุตส่าห์สละ อุตส่าห์สละชีภัยอี อี อืม มันก็ไม่ตายสักตัว gildur เนี่ย โอ้โหโล่อย่างเพียบเลยครับท่านผู้ชมแต่เวลา อย่างสั้นเลยนะครับยิงไม่โดนใครหนีนะครับอันนี้แวร์ไซคิวเวทเลยทำไมเบาหวิวเลย นี่ครับผมเอามังกรเกาจะเอามังกรมาสตันก็อ่ะอย่าเช่นตีนะครับอ่ะ ยอมตายเลย ไหมเนี่ย น้อยเจ้าพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวจะกำจัดผมจะใช้กำจัดโดยใช้พระเจ้าสิบทีครับนี่สิพระเจ้าสิบทีเจ็บตัวขนาด ยันยันไม่ได้ครับช่วยไม่ได้ครับ <laughs> ตายแบบไม่ได้เลยครับแต่ถือว่า ไม่ต้องถือครับตายแบบไม่ได้เลยจริงๆครับ แต่ธัญญายำอยู่กำลังยำกันอยู่ครับอุณธัญญาโดนยิงตายครับ เมื่อกี้ไม่รู้การสละชีพของผมศูนย์เปล่าหรือเปล่า มันจะศูนย์เปล่าเทลอย่าบวกจะตาย โอ้ยหิวข้าวก็ตาย หิวข้าวช่างมันเถอะครับไปมันจะเหมือนคลิปอเลสเตอร์เซนลด cooldown นะครับแต่ถ้าใครมองไม่เห็น item ก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วถ้าเสียงไม่ชัดก็ขออภัยเหมือนกันนะครับผมว่ายังไงผมจะปกป้องป้อมไว้ก่อน อย่าเราอย่าบวกครับแค่คอย ป้องกันป้อมก็พอนะครับ เปลี่ยงโอ้ยคีบรับอะ โชคดีครับที่เรามีเกาะอยู่เลยติดเลยติดพิษเบาลงครับโอ้มากันก้ามีวูดูมาร์กด้วย ตอนนี้เขาเราเริ่มแล้วครับ คล้ายๆลาสเลยนะครับ พยายามดันให้มันติดกำแพงนะครับ โอ้ยยิงโดนเฉยเอาไม่โดนเฉย อะไรเนี่ยไม่เข้าใจเลย เก็บโล่พอครับ กลับไปเลยเจ้าโก เลมเอาโล่จากมันพอนะครับ โล่มันไม่มีประโยชน์แล้วครับ อืม เทลเหลือยันให้แต่ไม่รู้สำเร็จบอกว่าพวกแทงถึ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 งยันหรือถึงว่า อย่าบอกครับนี่แหละนี่แวนสายคิเวทเลยบอกก็ไม่รู้ครับแรงมาก แวนสายคิเวทวิดีโอเลยทำไมแรงอย่างโคตร ได้เกาะแล้วครับ เกาะยังเพียบเลยครับตอนนี้ แต่ผมเรายังไม่ได้ทำประโยชน์สาธารณะไปยันให้เลยครับ เกือบตายนะครับท่านผู้ชม คิวเลนไปเลยคิวเลนโอคิวเลน assassin คิวเลนอย่างโกงเอ๊ะว่าแต่คิวเลนอยู่ไหนอ้าว คิวเลนแค่เข้าไปตายเลยครับแพ้ อย่าเพิ่งพูดอย่างนั้นสิครับถึงมันมีโอกาสแพ้อยู่แต่อย่าเพิ่งพูดแบบนั้นสิครับเทวนัส ไม่ เอ๊ะผมเปิดไมค์หรือเปล่าเขาได้ยินก่อน หยุดนายหยุด โอ้ยยิ่งหยุดมันยิ่งเอา เอาใหญ่เลยครับ ไอ้พวกนี้เนี่ยเออเอาไม่ทาล่ะ เก็บโล่ไว้ก่อนนะ ผมว่านะต้องให้สามคนอาบไปถึงผมจะยันได้อ่ะทุกคนผมต้องให้มันไปรวมกันเหรอ เอ้ยผมต้องคุยได้มากที่สุดยันเอาไม่มีประโยชน์เอาเสียดายยันครับ เออเอาไปแม่มันกังก้าพวกตัวบางๆเนี่ยโดนแล้วน่าสงสาร โดนแล้วเจ็บนะครับทำไมผมฮิวช้าจังเลยไม่รู้ว่าคงเป็นเสน่ห์ของเกม อาร์ โอ วี ก็เลย แล้วมี Blade of Eternity เอาไม่มีครับ อือนี่นี่นี่ gildur คุณโล gildur แพ้ครับอีท่านผู้ชมแพ้อีกตานึงครับตาที่น่าสงสาร แพ้แล้วครับท่านผู้ชม โอเคคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับนั่นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบาย แวนเต้นเฉยเลย โอเคครับตอนนี้ถือว่าแพ้ล้มเหลวนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับ